เมืองระดับท้องถิ่นกันบ้างนะคะกำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงต้นเดือนหน้าแล้วนะคะแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าการเมืองไทยเนี่ยหลายคนก็เริ่มที่จะมีการออกฉากออกหน้าม่าน
ครับ
คุณทักษิณได้ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ไม่ได้ป่วยแล้วแหละนะคะแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเต็มตัวล่าสุดมีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณนั้นเตรียมที่จะลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยหาเสียงนายกอบจ.หลายจังหวัดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงพื้นที่หลายจังหวัดและแต่ละจังหวัดก็ร้อนแรงฟาดงวงฟาดงาฟาดไปที่พรรคประชาชนฟาดไปที่อดีตทหารฟาดไปที่พรรคร่วมล่าสุดมีข่าวว่าถ้ากางปฏิทินเอาเฉพาะเดือนมกราคมนะคะมี3จังหวัดที่คุณทักษิณจะลงพื้นที่ไปเริ่มกันที่วันที่5มกราคมค่ะคุณทักษิณเนี่ยก็จะไปช่วยคุณสรักจริตนะคะติยภัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดเชียงรายหาเสียงนะคะก็คิดว่าน่าจะไปแบบเช้าเย็นกลับนะคะแล้วก็หลังจากนั้น12มกราคมจะไปลำปางจะเดินทางไปช่วยหาเสียงกับผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยคือคุณตวงรัตน์โล่สุนทรก่อนที่ในวันที่18มกราคมนะคะจะเดินทางไปช่วยผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดนครพนมนั่นก็คือคุณอนุชิตหงสาดีนะคะน่าสนใจว่าจะมีประเด็นการเมืองอะไรที่เป็นควันหลงจากการหาเสียงของคุณทักษิณไหมหรือพูดอะไรปุ๊บมันจะกลายมาเป็นนโยบายหาเสียงของรัฐบาลหรือนโยบายของรัฐบาลหลังจากนั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอติดตาม
ครับชีทรัพย์สินนะครับของคนสำคัญสำคัญอย่างเช่นนี้ครับคนต่อไปก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับกรณีพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของตนเองพร้อมกับคู่สมรสก็คือคุณพักพิไลทวีสินนะครับทรัพย์สินรวมกัน2คนเนี่ย985ล้านนะครับเป็นทรัพย์สินของคุณเศรษฐานั้นเนี่ย625ล้านของคุณหมอพักพิไลเนี่ยครับ360ล้านนะครับมีหนี้สินทั้งสิ้นเนี่ย750,000 บาทนะครับคุณเศรษฐานั้นเนี่ยมีเงินสด1ล้านเงินฝากนะครับอีก99ล้าน5แสนบาทนะครับมีเงินลงทุนอีก1ล้าน3แสนบาทนะครับก็มีโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างนะครับอีก156ล้านนะครับมียานพาหนะอีก50ล้านบาทมีสิทธิสัมปทาน22ล้านแล้วก็มีทรัพย์สินอื่นๆมูลค่าอีก135ล้านนะครับส่วนคู่สมรสนะครับก็มีเงินสดเนี่ย1ล้าน8แสนบาทเงินฝากนะครับอีก38ล้านเงินลงทุนอีก58ล้านยานพาหนะอีก2ล้านนะครับสิทธิสัมปทานอีก700,000แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆอีก258ล้านนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยตอนที่พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง 27 เมษายน 2567 เนี่ยนะครับก็แจ้งทรัพย์สินรวมเนี่ยครับ 1,000 กับอีก 18 ล้านก็ลดลงนะครับ
ค่ะ ส่วนคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะได้มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินกรณีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมนะคะเจ้าตัวแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 111,936,000 1,663 บาทนะคะไม่มีหนี้เลยรวย111 ล้านหนี้เป็นศูนย์นะคะแล้วก็แจ้งว่ามีสถานภาพโสดแบ่งเป็นเงินสดนะคะจำนวน 1,700,000 บาทนะคะมีเงินฝาก2บัญชีนะคะมีที่ดิน19แปลงนะคะเป็นที่ดินในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะมียานพาหนะ2คันรวมมูลค่า 2,100,000 ส่วนรายการทรัพย์สินอื่นๆนะคะก็มีที่น่าสนใจก็อย่างเช่นมีพระเลี่ยมทอง2องค์สร้อยคอทองคำหนัก5บาทนะคะจำนวน1เส้นนะคะแล้วก็หนัก10บาทจำนวน1เส้นมีโรเล็กซ์1เรือนมีแหวนเพชร1วงมีงาช้าง1คู่แล้วก็มีปืน3กระบอกนายศักดิ์สยามแจ้งว่ามีรายจ่ายต่อปีอยู่ที่ปีละ2ล้านบาทนะคะเป็นค่าเช่าบ้านปีละ 240,000 บาทมีเงินสมทบกองทุน 42,000 บาทค่าใช้จ่ายส่วนตัว 1,800,000 บาทมีเงินได้พึงประเมินภาษี 1,380,000 นะคะแล้วก็มีรายได้ต่อปีอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน อย่างไรก็ตามในการแสดงทรัพย์สินกรณีที่คุณศักดิ์สยามพ้นจากตำแหน่งสส เมื่อวันที่ 17 มกราคม 67 เนี่ยก็อาจจะมีความต่างกันเล็กน้อยคือเมื่อกี้ที่เล่าไปก็คือพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ตอนที่แจ้งว่าพ้นจากตำแหน่งสสนะคะตอนนั้นเนี่ยก็มีทรัพย์สินอยู่ที่100กับอีก10ล้านไม่มีหนี้เหมือนกันคือเท่ากับว่าทรัพย์สินภาพรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ1ล้านบาทค่ะ
ครับ อีกคนหนึ่งครับคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเข้ารับตำแหน่ง 6 กันยายน 2567 นะครับก็แจ้งบัญชีทรัพย์สินพร้อมกับคู่สมรสมีทั้งสิ้น 234 ล้านนะครับคุณผู้ชมแบ่งเป็นของคุณซาบิดานั้นเนี่ย211 ล้านคู่สมรสอีก 22 ล้านนะครับ มีหนี้สินรวมทั้งสิ้นเนี่ย2 ล้าน 9 แสนบาทนะครับแล้วก็คุณซาบิดานั้นมีทรัพย์สินเนี่ย211 ล้านก็เป็นเงินสด 3 แสนเงินฝากอีก 30 ล้านแล้วก็เงินให้กู้ยืมนะครับอีก 7 ล้านนะครับมีที่ดิน 64 แปลงส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็มีโรงเรือนมีที่พักนะครับมีรถยนต์นะครับมูลค่า 7 ล้านรถตู้นะครับอีก1 ล้าน 7 แสนบาทนะครับส่วนทรัพย์สินอื่นๆที่น่าสนใจเช่นงาช้าง2กิ่งมูลค่า5 ล้าน 3 แสนบาทนะฮะอีก2กิ่งนะครับอีกมูลค่าอีก 110,000 บาทนะครับมีปืน3กระบอกมีสร้อยคอทองคำแล้วก็สร้อยเพชรนะครับมูลค่า6 ล้าน 7 แสนบาทมีนาฬิกาหรู4เรือนไม่ว่าจะเป็นโรเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปาเต้ฟิลิปนะครับนอกจากนั้นยังมีเข็มกลัดเพชรมีต่างหูนะครับคู่สมรสนะครับมีเงินสด 200,000 มีบัญชีเงินฝากธนาคารอีก13 ล้านที่ดินอีก6แปลงมีโรงเรือนและก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะก็แจ้งในกรณีเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะพบว่ามีทรัพย์สินรวมกับคู่สมรสจำนวนทั้งสิ้น 100 กับอีก 1 ล้านค่ะเป็นของคุณเฉลิมชัยเนี่ยประมาณ 42 ล้านนะคะอีก 59 ล้านเป็นของคู่สมรสมีหนี้สินรวมทั้งสิ้น 10 ล้านบาททรัพย์สินที่น่าสนใจมีปืน 10 กระบอกนะคะอย่าไปหือกับพี่ต่อนะมีปืน 10 กระบอกมูลค่า 550,000 บาทสร้อยคอทองคำ1เส้นนะคะพระเครื่อง 6 องค์แหวนเพชรพลอย 3 วงนาฬิกา 5 เรือนมูลค่ารวม 3,100,000 บาทค่ะ
ครับอีกคนหนึ่งครับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณครับยื่นพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2567 นะครับก็แจ้งบัญชีทรัพย์สินพร้อมคู่สมรสนะครับมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น292 ล้านนะครับเป็นของตนเองนั้นเนี่ย128 ล้านนะครับเป็นของคู่สมรสอีก164 ล้านไม่มีหนี้สินเลยนะครับ พลตำรวจเอกพัชรวาทนั้นแจ้งมีบัญชีเงินฝากเนี่ยครับ84 ล้านบาทที่ดิน4แปลงนะครับโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ยานพาหนะนะครับแล้วก็รายการทรัพย์สินอื่นที่น่าสนใจเช่นพระสมเด็จพระเครื่องเลี่ยมกรอบทองเหรียญทองเหรียญราชการทองและก็สร้อยคอทองคำนะครับพระทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชม82 องค์ด้วยกัน ภริยานะครับคู่สมรสนั้นมีเงินฝากเนี่ยครับ116 ล้านเงินลงทุนอีก31 ล้านนะครับมีที่ดินมีโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็บรรดาเครื่องเพชรนะครับ
อันนี้ก็เป็นนักการเมืองนะคะที่กรณีเข้ารับตำแหน่งหรือว่าพ้นจากตำแหน่งก็ตามธรรมเนียมก็ต้องมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินกับปปช.นะคะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนแหมรวยๆกันทั้งนั้นก็ขอให้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะมาดูอีกหนึ่งกรณีค่ะ
ครับ ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ